งนะครับขอให้บ้านเฮาสงบ ให้อย่าให้มีเรื่องนะครับช่วงนี้ก็ขอขอบคุณขอกราบสวัสดีนะครับทุกๆท่านครับ เซินมวลสละละ ว่าสิร้องเพลงเสียงบ่ดี
สวดๆให้กับทางด้านฝ่ายปกครองครับผมขอบคุณหลายๆครับ อ่ะสานต่อคมวนคมซืนครับบนเวทีนะครับ โอ ละนอ แล้วว่าขอกราบไหว้คุณพระขอเดชะบารมีคุณพระศรีอริยคุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วสามประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลละโลกจงมาดลบันดาลให้คุณศีลคุณทานคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาคุ้มจงมากุมมาบังจงมากัง มาเดือม หมอรำไว้ โอ ละนอ ฮานวนเอ้ย เอาล่ะแล้วว่าสองมือยกใส่เก่ากลมกราบคารวะสาธุเด้อคุณพระนอพุทโธองค์ลำเมื่อนี้มาลำลอกฉลองบุญคุณพ่อเหตุอันใดก็ให้พ่อเห็นแก่งสมธรรมไหวละไปเหมือดทุกกรรมคุณพระอรหันต์ให้มาปันลาเบชาแบ่งภูมิความรู้เมื่อนี้มาลำสุกเสงก่อนว่าตาให้มั่งโซโบขายไล่ข้างทางนี้ผู้ขาลำเมินนี่ให้ยกขอย่อแขนให้ถือกับเสียงแขนละมวน้ำจำได้สิลำไว้หรือสากที่ดังบทบาทสาวมาเจงกาละมีนาสานือให้คนสาออกเออหรือเด่นเป็นประวัติลำโรงเรียนหรือว่าตลอดลำในบ้านอย่ามีหักมีหาการลำลองเอวเจ็ดจากงานนี้แล้วงานหน้าก็อย่าเสียให้มีผู้เอื้อเฟื้อราสู้ซอยงานหลังให้เราก็ฟังย่อยกกับลำพอใส่ไปลำใส่คนยองหรือสะสมชื่อให้เขาหรือแตกจนน้ำคนแหงตามชิบแม่นน้ำเศร้าแม่น้ำได้ยินหอดมาหาสาธุคุณกูบ้าผู้สั่งสอนความรู้มาสู้มากับยำลำยำลองให้ได้เป็นก่อนของน้องฟังแล้วมวนหูเพิ่นอาจารย์ไพบูลย์ผู้ละที่สอนความรู้สอนบาทสอนก่อนผู้ต่อฟังลืมนอนละนางน้ำจนแกงยำผู้ขาแสดงก็ให้กูบาขามานำสู้อยู่ซอยให้ละผู้สาวซ้ำหน่อยลงเอิญพ่อบักคำคุณละภาษีเลิศลำรัตนะไตสามให้ละมาสิงก่อนลำละมอนาปานขืนน้ำยับไม่ยำกัดให้สมองใส่บานแหวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วควันให้นำเขาซอยดึง ให้คนฟังทราบสิ่งยามเก่าก็แถลงที่แสดงแล้วเดละก้าวจะจงตัดปฏิพันธ์ความเบาให้ไหลมาคือดำแข็งยามละผู้ข้าแสดงให้เป็นก่อนนะของน้องยาข้าของสองใดคุณละบิดามารดาให้เด้อบ่มาอยู่ไกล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 อย่าไล่ห่างบางป่าหากกูทำคุณผ่าตลอดคู่บาบอมมาสมมาจิกะเลงดำสอดส่องตลอดปีและน้องไก่ไก่ผู้สุคนทั้งละพ่อโตแม่สนขอกราบไปหมดพวงแฟนมาฟังลำดอกเจ้างานวันนี้ขอธุลีย่อน้องพนมก่อนกลมกราบบางทินเดอบางทินเดอบางที่มันหยาบสาความเบาใจละก่อนกะยาสะเพาเลือดหอนฟังก่อนอโหสีขั้นละประสงค์องค์ชี้มัสการขอนอมขอนอมขอให้คู่บาพร้อมมาโซโยซอยให้มาช่วยผู้ขาข้าวนี้อย่าหนีอย่าหนีข้าวนี้อย่าหนี ธรรมดาหมอลำยกไข่ไหลอหลังจากพวกคุณพ่อและคุณแม่เจ้างานหากันรับประทานแนวกินแนวอยู่มาตอนรับขับสู่อิ่มน้ำสำราญหมอลำเริ่มจัดการเสริมไก่ตกแข่งพอเสร็จแล้วจัดแต่งยกโอยอผู้ค่อยออกนางดูราคาตกอย่างนี้เพียงพอแล้วละแม่ครบหมดทุกอันจัดไข่ออใส่ขันจุดเทียนละประกอบนั่งคุกเข่านบนอบกระบายสามทีนึกแต่คุณความที่ก็ไปเบิดทรงอย่างคุณคู่บากะสร้างบิดามารดาพระพุทธรักษาพระธรรมรักษาพระสังฆรักษาไว้หมดตลอดสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ยอดเขาจักกะวันให้มาสอยวันดาดนำสู้อยู่ทรงให้หัวคิดปอดพงฉิดได้ไว้วางพุทธนาคนำเทวดาคนท่านอย่างห่างไหวไปหมดทุกอย่างเท่าแม่ธรณีผู้มีคุณความที่กใส่สัตว์ความโอทั้งหีดน้ำให้กินพ้องคำดินให้อยู่กับมันแม่ธรณีก็จะได้ใหญ่หนีขอเชิญมาซอยย้ำพงข้าสิอวยยกขอย่อแขนขอละให้ได้ตามแผนโคบาสอนสั่งให้ปัญญาไหลลังละคือแม่คงข้ายาบดโอยว่าจากกระเสียงดังฟังมวนปากกว่าเบิดถูกส่วนเท่าที่เรียนมาหันละไปไหวสัตว์ท่านผู้เป็นเจ้าภาพมือนี้ผมขอกราบผู้เป็นประธานผู้เป็นใหญ่ในงานสัตว์ท่าเก่าแก่ เอาพาพี่น้องพ่อแม่สร้างน้ำทำบุญแล้วก็ไปอุดหนุนจ้างหมอลำขู่บ่แม่นหมอลำโมนี่เขาเอิ่นลำกรอน โอ้ยสุขภาพแข็งแห้งแข็งแห้งเด้ออีพ่อเป็น ครับผมเจ็ดสิบกว่าแล้วปาดโธ่เอาเมียได้อีกสองคนวันนี้เจ็ดสิบก็ได้ <laughs> เอาอีกบ่เมีย ว่าเอาติ อ่าขอบคุณขอบคุณครับอายุมันขวัญยืนร่างกายแข็งแห้งแข็งแห้งโอ้ยเมียนี่ก็คือกันจะเป็นสิ่งเนาะให้ลูกไพ่ซอยบ่กระเป๋าเงินล้านนี่ ขอบคุณครับปีใหม่นี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อแม่เด้อเป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกเต้าได้เพิงบุญบารมีตลอดลอดไป เอาจังมือนี่บ่แม่นหมอลำหมู่เขาเอิ่นลำก่อนได้รับการฝึกสอนเรียนมาคักแน่เพื่อให้พวกพ่อแม่เจ้าภาพศรัทธาไปคัดเลือกเอามาเสียบงานมวลซืน พ้องบ้านนี้บ้านอื่นก็มากินมาท่านถ้าฟังลำลูกหลานอย่าเฝ้ามือเด้อละพอโอสาก่อนถนอเฮ็ดตามเหตุเฉียดตามครองธรรมดาละหมอลำก่อนหรือหมอลำก่อนสิ่งแม่นสิร้องเพลงดีปานใดก็ต้องกลับมาโอคือเก่าเนอล่ะเนาะเพราะมันเป็นวัฒนธรรมประเพณีของหมอลำก่อนสิ่งที่บ่ได้การโอ นอกจากหมอลำโง่เอาเงินสากร <laughs> อ่ะยกแหลกแหกหมันครับขอบบุญขอบคุณโอ้ย มาเหลี่ยมหยาบหยาบแท้ ขอบคุณขอบคุณครับพี่สาวคนสวยครับผมรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อ ยกแหลกแหกหมันใบอ้อย่อคู่เฮ็ดตำเฮ็ดฉีดตำครองแล้วต่อล่องกันลงมาสิบนิ้วโชคฮิลันเสียงทองขอกราบใบเจ้าภูมิมเหสักลักบ้านลักเมืองปูตาอาหักขอยกย่อท่านไว้เหนือที่สูงสุด แล้วต่อล่องกันลงมาขอน้อมกราบแทบตักแทบเท้าพ่อแม่มิตรหมอแค้นแฟนหมอลำพี่น้องเฮาชาวเบาหน่อยทุกทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่า มาเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานเจ้าภาพทีมงานหมอลองหมอลำเบาโจโชคหิรันเสียงทองน้องปอนสีได้หลักเสียงทองผู้มาลำเสียบส่องฉลองงานให้มันมวนชวนให้ญาติพี่น้อง มาฟัง แล้วให้ซื่นใจ หมายความว่ามือนี้ศรัทธาทานได้ทำทานนอกแก่ใจเฮ็ดบุญขึ้นครั้งยิ่งใหญ่ เพิ่น สำเร็จเรียบร้อยหลายล้นแต่ข้าทำ จึงบอกไปทุกๆกรรมญาติมิตรสนิทกันมีบุคคลสำคัญมากมายนอหลายท่านมาห่วมงานข้าวนี้เป็นสักขีครั้งยิ่ง ใหญ่ พี่น้องไก่บ้านไก่ก็มารวมเป็นห่วมนำเป็นมงคลเลิศล้ำฤทธิเดชวาลือชาความเลื่อมใสศรัทธาพี่น้องมาคุณคำมีหมอลำก่อนสิงมาฉลองให้อบอุ่นได้แก่ผมศิษย์พ่อคู่ไพบูลย์ โชคหิรันเสียงทองมือดี ศิริลักษณ์เสียงทองมือดีมาลำเจ้าว่าซอย งาน ท่านเจ้าภาพทุกๆท่านศรัทธาใหญ่ใจเด็ดเพิ่นสำเร็จมาโนนึกว่าดังความน้อไม้ไว้ได้พร้อมใจกันสร้างทำท่านนอแจกจ่าย คุณแม่เจ้าภาพเอ้ยคุณพ่อเจ้าภาพเอ้ย เฮ็ดบุญขึ้นครั้งยิ่งใหญ่ ผู้ใดเห็นเพิ่นกะเว้า ผู้ใดเห็นเพิ่นกะเว้าศรัทธาเจ้า จังแม่นงามศรัทธาเจ้า จังแม่นงามเด้อคุณยายเอ้ย โอ้ย น้อง ขอบคุณครับ นั่นละนะ นั่นละนะ บุญมดีคือบุญไม่ได้กับชาวพนกิจนะครับแล้วก็เป็นบุญเก็บอัฐิบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเศร้า สำหรับพี่น้องเฮ้านะครับเจ้าภาพมื้อนี้ได้แก่ไผเจ้าภาพวันนี้ได้แก่คุณพ่อหนเซรัมนะครับและก็นั่งปนนายสมศักดิ์ สิมสิริวัฒน์นะครับและก็นางสายฝนนายฉลอง ปันทะนายพลนางอัมพรเซรัมนายทวัชชัยเซรัมและก็นายนิกรนางดินดาเซรัมพร้อมกับพี่น้องเฮา ทุกทุกท่านสุขุสุขคนพี่น้องเฮาเช่าเบาหน่อยมื้อนี้ถือว่าร่วมกันเป็นเจ้าภาพในงานมื้อนี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่ มาเป็นกำลังแรงใจให้กับเจ้าภาพมาเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานหมอลองหมอลำมื้อนี้ ขอเสียงปรบมือสวดๆดังๆให้กับเจ้าภาพเฮาครับ อ่ะวันนี้อาจารย์นักดนตรีเฮามาแบบสิ่งแบบยาวมื้อนี้มอบความสุขให้พี่น้องเฮาด้านหน้าเวทีลงศูนย์หาความมวลความสื่นครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับอีกครั้งหนึ่งเนาะลาก่อน ฝากเสียงลา มาก่อน ขอวิ่งวอนในเรื่องทาน ผมโชคยันเสียงทองขอฝากเป็นลูกหลานทั้งบ้านไก่และไก่ ศรัทธาทานให้ซอยเคียง ละหามีงานทุกเมื่อน้อยใหญ่เชิญไปจองโชคหิรัญเสียงทองพร้อมทีมงานเสียงทองสิบ่ลืม พระคุณ ทาน มาจวด จากใจทีมงานเสียงทองจากใจโชคหิรัญเสียงทองขอกราบพี่น้องด้วยเคารพยิ่ง เสียงลำแคนและหมอบแด่แฟนชายหญิง เสียงลำแคนและหมอบแด่แฟนชายหญิงหนุ่มหมอลำซิ่งโชคหิรัญพร เบื้องบนเทพไทยเทวา เบื้องบนเทพไทยเทวา บิดอนมารดา ผู้บาผู้สอนไม่ลืมคนโลกกราบไหว้วิงวอนไม่ลืมคนโลกกราบไหว้วิงวอนทุกคำก่อนนอนลูกขอพรบูชา มาวันนี้อยากดวงดีคือโม มาวันนี้อยากดวงดีคือโมเทพเทวาซอยอยู่ ซอยอยู่คุณพ่อแม่ซอยอยู่ผู้บาความที่เบื้องแยงอยากคงแกง หงแกงดวงเด่นคือหวังอยากโด่งดังมีชัยสอยเคียแน่เด้อทานหลานของเจ้าโชคที่หลันเด้อพรหลานของเจ้าโชคที่หลันเด้อแม่จำไว้แน่พี่น้องประเดิมทานผู้เคีย พอมาทุกเมื่อ ทุกเมื่อบัดดังเถื่อมีบุญสำนักการไปบุญอย่าสิลืมเด้อน้อง อยากจองสี่ห้องหัวใจ อยากจองสี่ห้องหัวใจ สาวคนไหนถ้ามีใครความงาม จะเดินเคียงคู่เที่ยวเมืองสารคามจะเดินเคียงคู่เที่ยวเมืองสารคามไปกราบงามงามปู่ย่าคงดีใจ บ้านหนองแวงคือบ้านเกิดเมืองนอน หนองแวงคือบ้านเกิดเมืองนอนจำไว้งามงอนสารคามเมืองยิ่งใหญ่ตำบลแวงนางคือถิ่นฐานบ้านพี่ชายตำบลแวงนางคือถิ่นฐานบ้านพี่ชายไม่ไกลไม่ไกลอยู่มหาสารคามงามหลายแท้แม่สิแพ้แฟนเพิ่น งามหลายแท้แม่สิแพ้แฟนเพิ่นบ่าวหมอลำคู่เอินคู่เอินอย่าเมินหน้านายเหนียงเกี้ยสอดแจงสอดแจงผ่อนซอยพี่หมอลำมืออื่นเด้องามคำที่ส่งนางถึงบ้านตาบานช้ำอย่าลืมคำ